Smile Thailand
สภาความคิด
ช่วงที่2ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับสถานการณ์การเมืองเวลานี้อย่างที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับคุณผู้ฟังครับประเด็นของวันนี้2เรื่องสำคัญได้เห็นไปแล้วตอนเช้าคุณทักษิณชินวัตรมาถึงประเทศไทยแล้วไปศาลเรียบร้อยแล้วและไปที่เรือนจำเรียบร้อยเข้าคุกเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นเรื่องหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันนั่นก็คือในที่ประชุมรัฐสภาวันนี้นัดหมายกันเรียบร้อยเพื่อที่จะลงมติ เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเรียบร้อยแล้วไม่มีคู่แข่งนะครับในสภาเวลานี้กำลังอภิปรายกันอย่างเข้มข้นทีเดียวครับต้องติดตามกันต่อครับเขานัดหมายกันว่าบ่าย 3 โมงวันนี้จะลงมติเพื่อเลือกกันจะได้ลงไม่ได้ลงเดี๋ยววันนี้ต้องติดตามกันครับดูกันหน่อยครับวันนี้รัฐสภาทำคลอดรัฐบาลจะออกมาเป็นอย่างไรวันนี้สนทนาพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับประเด็นวันนี้2เรื่องสำคัญช่วงเช้า9 โมงเช้าเรียบร้อยแล้วคุณทักษิณลงเครื่องไปศาลละไปเรือนจำแล้วด้วยนะครับอาจารย์นั่นจบไปหนึ่งเรื่องนะการเมืองวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอาจารย์ที่สภาวันนี้เข้มข้นถ้าฟังจากการอภิปรายยังเดาทางไม่ถูกเหมือนกันครับว่าจะได้ชื่อนายกรัฐมนตรีรัฐสภาจะลงมติโหวตให้หรือเปล่าจะทำคลอดผ่านไหมอาจารย์เห็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็ต้องรอดูฝีมือหมอตำแยกันเนี่ยนะครับว่าจะทำคลอดกันยังไงหรือจะต้องใช้แพทย์ สมัยใหม่ต้องผ่าตัดทำคลอดอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
ก็เอาละครับก็โดยภาพรวมแล้วก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามหลักการเป็นไปตามกระบวนการและก็เป็นไปตามขั้นตอนนะฮะทั้งกรณีคุณทักษิณ
ครับ
คนแดนไกลตอนนี้ไม่แดนไกลนะครับอยู่ใกล้จมูกนี่เองนะฮะใกล้บ้านเราเนี่ยนะฮะอยู่ที่เรือนจำแล้วใช่ไหมครับคุณเอกรัตน์ไปดูแลมาแล้ว
อืม ครับ ครับ เรียบเรียบเรียบ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย ก็ทีนี้ ถ้าจะพูดถึงว่า เรื่องการเลือกตั้งเนี่ย ก็เป็นความคาดหวังนะครับว่าต้องการที่จะมีรัฐบาลใหม่
ครับ
ใช่ไหมครับก็เป็นไปตา
อืม
มกระบวนการนั่นแหละครับก็ลงคะแนนเลือกตั้งมา แล้วก็พรรคไหนได้คะแนนอันดับหนึ่ง ก็ไปรวบรวมสมาชิกจากพรรคอื่นมา ม
อืมี
จำนวนมือเพียงพอ
ครับ
แล้วก็ประกอบกับของกรณีที่อยู่ในระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านการปกครองเนี่ย
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็ในยังมีบทเฉพาะการที่สวยังต้องทำหน้าที่ ตั้งแต่ที่ มีรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลา5ปีซึ่งก็จะสิ้นสุดวาระการทำงานลงในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้อง
ครับ
อาศัยว่าเป็นเพียงจำนวนมือของสสในสภาเกินกึ่งหนึ่งนั้นไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้ว่าต้องมีเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภานะฮะ
อืม
ก็หมายถึง
ครับ
375 เสียง
อืม
เมื่อวานนี้ทางพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ
ก็ได้แถลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า มี 11 พรรคเข้าร่วม เป็นรัฐบาล
ครับ
แล้วก็มีจำนวนเสียงสนับสนุนจากทั้ง
อืม
11 พรรคเนี่ยก็คือ 314 เสียง
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งไม่นับของประธานรัฐสภาซึ่งก็ลาออกจากพรรค ประชาชาติไปแล้วนะครับเพราะว่าต้องเป็นกลางสังกัดพรรคการเมืองไม่ได้ก็เหลือ 314 เสียงฉะนั้นเองขณะนี้ อยู่ในระหว่างการ อภิปราย ในเกี่ยวกับเรื่อง คุณสมบัติความเหมาะสมของผู้ที่จะมาเป็น นายกรัฐมนตรีซึ่งพรรคเพื่อไทยเมื่อเช้านี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้เสนอชื่อคุณเศรษฐานะครับ
ครับ อืม ใช่ครับ
ให้เป็นซึ่งอยู่เป็นบัญชีอยู่ในบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งนะครับเป็น ผู้ ลง ผู้ชิงชัยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของพรรค
อืม เป็น
เพื่อไทยนะครับ
เป็นแคนดิเดตเป็นแคนดิเดตอาจารย์
ก็เสนอชื่อมีการรับรอง ชื่อตามความเห็นชอบรู้สึก200กว่าเสียงนะครับก็
อ่า
ปกติแค่50ก็พอ แต่ก็ยก
เขารับรอง287เสียงเลยอาจารย์
ใช่เสียบบัตรกันนะฮะไม่ต้องยกมือเหมือนสมัยก่อนละ
ครับ
ก็รวดเร็วดีแต่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการอภิปรายเข้าใจว่า
อ่า ครับ
จะมีการลงมติเลือก
เขานัดหมายไว้ประมาณ
นายกรัฐมนตรีเวลา 15 นาฬิกาใช่ไหมครับบ่ายนี้
บ่าย ใช่ครับบ่าย3 โมงครับอาจารย์ครับ อืม
ส่วนจะเป็นไปตามความคาดหมายหรือไม่เป็นไปตามความคาดหมายของพรรคแกนนำหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องดูผลกันต่อไปเพราะว่ามันก็ยังมีตัวแปร
ครับ อืม
หลายเรื่องนะครับเช่นว่า <coughs> ก็เมื่อวานนี้ ก็มีการสังเกตสังกากันเกี่ยวกับ พรรค ร่วมรัฐบาลพรรคแกนนำกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ก็
ครับ
ก็ไม่ได้มี <coughs> ลักษณะที่ ชื่นมื่น อะไรนักนะครับก็เรียกว่า
ครับ
ไม่มีเลือดไม่มีฝาดกันเท่าที่ควรนะครับ ก็แต่ว่า
เขาอาจจะยังต่อรองไม่จบไงอาจารย์
หลักก็แถลงไปแล้วอย่างเป็นทางการ แล้วก็314เสียงก็ว่ากันไปแล้ว
ครับ อ่า
ถ้าได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา อีกสัก61เสียงนะครับจำนวนมือเนี่ย
อืม อืม
ก็จะได้เป็น375เสียงก็เกินกึ่งหนึ่งของ
ครับ ครับ อืม
750นะครับ
ครับ
ก็จะได้เป็น นายกรัฐมนตรี แล้วก็จะได้มีการ
อืม
เมื่อได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็จะได้มีการ แต่งตั้ง คณะ
จัดตั้งคณะรัฐบาลอ่า
รัฐมนตรี นะฮะเป็นขั้นตอนต่อไป ส่วนจะเป็นไปตามกระบวนการหลักการขั้นตอนอย่างไรนั้นต้องดูของจริงบ่าย
ครับ
3 โมงนี้
อืมอืม
ซึ่งคาดว่า
ครับ
ไม่เกิน เท่าไหร่ครับไม่เกิน2 ชั่วโมงก็น่าจะทราบผลแล้วล่ะนะครับเพราะว่าตอนนี้
อืม ถ้าดูตามแนวโน้มอาจารย์ทวีศักดิ์
ทุกสิ่งทุกอย่าง เช้านี้ที่ว่ามีการเสนออะไรต่อมีอะไร
ครับ
มันก็สรุปกันไปหมดละก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาคุณสมบัติมีการอภิปรายกันไปนะครับ
ครับอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ก็ถ้าครับเจนะ
ถ้าดูตามแนวโน้มจากการประเมินเสียงคือสัดส่วนสวก็ต้องการแค่60กว่าเสียงนะอาจารย์นะถ้าดูอย่างนี้ประเมินกันคร่าวๆไม่มีปัญหาอะไรน่าจะผ่านไหมครับอาจารย์ครับสำหรับคุณเศรษฐา
ก็ดูแล้ว ถ้าไม่มีข้อมูลใหม่ไม่มีอะไรเนี่ย61เสียงก็น่าจะ มีความเป็นไปได้ว่างั้นละกันนะครับ
อ่าอ่า
น่าจะมีความเป็นไปได้เพราะว่าสวนั้น250ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
61เสียงนี้ก็ประมาณ
อืม
1 ใน 4
อืม
นะครับ ก็น่าจะมีความเป็นไปได้
เพราะว่า
ยกเว้นอาจจะมีการเปลี่ยนใจมีข้อมูลใหม่ อะไรต่างๆก็ทำให้เกิด คือตอนนี้ก็ยังเรียกว่า ยัง
ครับ
คือในแง่คุณสมบัตินี้อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะฮะเพราะว่า
อ่าอ่า
ก็จากการถูกถล่มด้วยข้อมูลจากคุณชูวิทย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องของ
อ่าฮะ
การขาดหลักธรรมาภิบาล แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
การหลบเลี่ยงภาษี
ภาษี
จากการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อ่า
นะครับ
ครับ
ต่างกรรมต่างวาระนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่กำลังสร้างความสั่นคลอนจิตใจ ของสวพอสมควรทางพรรคการเมืองนั้นเขาก็มีวินัยเขาควบคุมกันได้อยู่แล้วอยู่ในพรรคกันนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่สวเองเขาก็ต้องรับฟังข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับเพราะว่าไม่มีสังกัดแล้วทุกคนก็ได้รับการ
อืม ครับ อืมอืม
เสนอตามกระบวนการต่างๆทุกคนก็มีเกียรติมีศักดิ์มีสีฉะนั้นเองเนี่ย
อืมอืม
ก็เรื่องของ วุฒิภาวะเรื่องของการมองไปข้างหน้าเนี่ยคือสวเองเขาก็มีประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณเอกรัตน์ครับ ก็เป็นห่วงใยที่ว่าจะมีการ
ครับ
กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่มีสสรอย่างนี้เขา ก็ไม่สบายใจตะขิดตะขวงใจนะครับอึดอัดใจพอสมควร
อืม
เราก็คงจะได้ยินว่าเอ๊ะก็คิดว่าหมวดไหน
ครับ
มาตราไหนที่มีปัญหาก็แก้กันเป็นรายมาตราก็ได้เนี่ยทำไมถึงต้องไป
อืม
ยกเลิกทั้งกระบี่เลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจริงๆแล้วโดยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็มองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ อืม
ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่ารากฐานก็มาจากข้อดีจากรัฐธรรมนูญทุกฉบับนะครับตั้งแต่
ครับ อืม
2475 เป็นต้นไปต้นมาก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปี
อืม
2540 2550 เนี่ยมันก็เป็นร่วมยุคสมัยเนี่ยก็มีการ
ครับ
สอดคล้องกันมาเรื่อยๆแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับ 2560 นี้ก็ พยายามจะแก้ปัญหาในเรื่อง การแทรกแซง
ปราบโกง
องค์กรอิสระ เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ อ่าใช่
ไม่นับอายุความถ้ามีการหลบหนีไปมีการตั้งศาลทุจริต
อืมอืม
คอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็มีการปฏิรูปต่างๆ
ครับ อืม
ซึ่งก็ยังมียุทธศาสตร์ชาติด้วยนะครับก็ถูกกล่าวหาโจมตีกันมาก
ใช่ใช่
คือเรื่องของยุทธศาสตร์เนี่ย รัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกเขาก็มีแต่ละประเทศเขาก็มี
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติกันนะครับไอ้เรามันมองเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเป็นเรื่องที่มาพูดว่าล้าสมัยมีอะไรตั้ง20 ปีเดี๋ยวนี้อะไรมันทันสมัยเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับความทันสมัยไม่ทันสมัยไอ้ยุทธศาสตร์ชาตินี้มันหมายถึงโครงสร้าง
ครับ เออ
ของ
อืม
มิติ ในเรื่องการเมืองการปกครองในแต่ละด้านนะครับฉะนั้นเองเนี่ยในความสอดคล้องกับยุคสมัยเนี่ยมันสามารถจัดการได้แต่ว่าไอ้โครงใหญ่ๆเนี่ยเช่นเราบอกว่าเราจะพัฒนา
ครับ อืมอืม
เด็กเยาวชนคนในชาติให้เป็นคนมีคุณภาพมีการศึกษาที่ดีแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมมีทักษะพึ่งตนเองได้เนี่ย เราจะบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติอย่างนี้ไม่ดีมันไม่ถูกนะครับแต่ว่าเราอยากจะเสริมความรู้เติมนู่นเติมนี่เราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับในเรื่องของข้อมูลเรื่องของหลักสูตรเรื่องของวิธีการอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้มันยืดหยุ่นได้อยู่แล้วแต่ว่าหลักๆนี่สิครับ
ครับ อืมอืม ใช่ครับ อืม
มันต้องสอนก็คือเป็นผู้มีการศึกษาอย่างที่เราคุยกันนะครับคุณเอกรัตน์ครับ เราจะพัฒนาคนเนี่ยเป็นผู้มีการศึกษาไม่ใช่หมายถึงว่าต้องจบตรีโทเอกเราต้องการพัฒนาเขาให้เป็นผู้ที่
ครับ อืม
มีหลักคิดที่ถูกต้องแล้วก็ไม่บกพร่องในจิตสำนึกนะครับก็ถือว่าเป็นผู้มีการศึกษาภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า well educated person นะครับไม่ได้บอกว่าหมายถึงว่าต้องจบปริญญาเอกไม่ใช่ปริญญาเอกก็เป็นผู้ที่
อ่า ครับ
ไม่มี วุฒิภาวะไม่มี หลักคิดที่ถูกต้องไม่มีแล้วก็มีความบกพร่องในจิตสำนึกก็เยอะนะครับไม่งั้นชาติบ้านเมืองเราก็คงไม่เป็นอย่างนี้นะครับฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องการศึกษา
อืมอืม ครับ
ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องกับการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมก็เป็นเรื่องสำคัญที่
อืม
คือเรามีทั้งหมด11ด้านนะครับการปฏิรูปยุทธศาสตร์ชาติก็มี6ด้านแต่ว่าที่จำเป็นต้องเร่งก็คือการศึกษาแล้วก็กระบวนการยุติธรรม
ครับ อืม ครับ
เอาละครับอย่างไรก็ตามเราก็จะมาพูดถึงว่าขณะนี้เนี่ย
อืม
เชื่อว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก็อยากจะ เห็นว่าควรจะมีรัฐบาลกันได้แล้วเลือกตั้งมา3 เดือนแล้วแต่จะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่รัฐสภาว่าจะทำคลอดสำเร็จไหมนะครับ
อ่า ครับ อืมอืม
ทีนี้ก็วันนี้มันก็เสียโอกาสตรงที่ว่าผู้ที่เป็น ผู้ชิงชัยในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้มีโอกาส
อ่า
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสเขาก็เปิดโอกาสให้นะครับแล้วก็ใน
ครับ
ข้อบังคับก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมาหรือไม่มา
ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ไหม
จะมาก็ไม่ได้ห้ามนะครับแล้วก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมาแสดงวิสัยทัศน์อะไรก็ไม่ใช่แต่บังเอิญมันมี
อืม ใช่ครับ
เรื่องราวต่างๆที่คนก็อยากจะรู้ว่ามันยังไงจริงๆก็อยากจะเห็นการตอบจากเจ้าตัวโดยตรงอยากจะเห็น
อืม ครับ
ดูทรงอะนะ <laughs> ดูสีหน้าท่าทางความมั่นอกมั่นใจ
เขาอยาก เขาอยากจะซักฟอกก่อนอาจารย์ทวีศักดิ์
ฉาดฉานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับเขาอยากจะซักฟอกอยากจะให้มันขาวสะอาดสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปทำหน้าที่
ใช่ใช่คือถ้ามันเข้ามาได้แล้วก็พูดจากันในสภาโดยตรงเนี่ยมันก็ดี
อ่า
นะครับแล้วก็ประชาชนก็ดูการถ่ายทอดก็จะได้มั่นอกมั่นใจแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามนะครับก็ดูแล้วว่า
ครับ อืม
ก็ยังก็ไม่ใช่ว่าจะ100%หรือว่า 50% นะครับเพราะว่ามันข้อมูลมันมีพลิกกันไปอยู่ทุกวินาทีนะฮะตอนนี้
ครับ
มันก็ดูบรรยากาศแล้วก็ดูกระแส แล้วก็ดู ลักษณะ มันก็ถึงแม้แต่ละคนสวบอกจะเป็นอิสระก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเองก็ต้องชั่งน้ำหนักของตัวเองให้ดีนะฮะ
ครับ อืม
ว่าเรื่องของชาติบ้านเมืองมันเป็นเรื่องใหญ่ถ้ามีนายกที่มีตำหนิแล้วเกิดไปมีปัญหาทีหลังเนี่ย
ครับ
ม
อืมอืมั
นก็ต้องมีการ นายกลาออกมันก็ต้องมีการ
มันก็จะสะโดด
เสนอชื่อขั้นตอนกันใหม่อีกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็หรือว่าถ้าไปจู่ๆบอกว่า ลำดับความสำคัญอันดับแรกจะไป เสนอ ให้มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีสสรอ้าวแล้วปัญหาประชาชนน่ะจะทำยังไง
เออ
จะแก้ปัญหาอย่างไรเศรษฐกิจสังคม แล้วก็เรื่องของปัญหายาเสพติดปัญหาปากท้องค่าครองชีพปัญหาไฟปัญหาพลังงานแล้วพวกนี้จะทำอะไรกันยังไง
ครับ อืมอืม ครับ
มันก็เออเตอกันอยู่นะครับ
อ่า
เราก็ติดตามกันไปแล้วกัน
ผู้สูงอายุก็รออยู่นะอาจารย์ ผู้สูงอายุก็รออยู่ว่าเบี้ยจะโดนตัดไหม
นะ
<laughs> คนใหม่ที่ครบ60จะได้ไหม
โอ้ที่สำคัญน่ะมันทุกพรรคมาก็ยกเรื่องประชานิยมเป็นหลักนะครับ แล้วก็จำได้ไหมครับที่ก็มีผู้มารวบรวมตัวเลขโอ้โหรวมกันแล้วแต่ละพรรคนี้
ใช่ครับ
ที่หาเสียงกันหนักๆเนี่ย
อืม
มันหลายล้านล้านบาทนะครับ
อ่า
2-3 ล้านล้านบาทไม่ซ้ำไป
ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าจะไปเอางบประมาณจากไหนเลยนะ
ถ้าจะเอาของแต่ละพรรคมา ใช่เอาเงินมาจากไหนอ่ะแล้วตอนนี้หนี้สาธารณะเรา
อืม
ก็ขยายเพดานไปแล้วใช่ไหมครับก็เกิน60%ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP แล้วนี่เกิดมี
ครับ อืม
<coughs> ประชานิยมที่ว่าเนี่ยเช่นว่า
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ เป็นเงิน
อ่าอ่า
ที่ว่าเป็นเงินในกระเป๋า ที่ใช้ได้คนละ10,000
อืม
บาทตั้งแต่16 ปีขึ้นไปมันก็ตั้ง500,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยแล้วขณะนี้รัฐบาลก็ต้อง
ครับ
ชำระหนี้ ที่กู้ยืมต่างประเทศแล้วก็ยัง ค่าจำนำข้าวอะไรก็ยังต้องชำระกันอยู่ต่อเนื่องกันอยู่มันลำบากนะครับการเงินการคลังของประเทศเนี่ย
ใช่
มันก็มีปัญหาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ เห็นเขาก็พูดกันว่าก็จะละลายขั้วการเมือง แล้วก็
เขาสลายอาจารย์
ไม่แบ่งแยกฮะ
อ่าเขาบอกสลายขั้วละ
สลายขั้วแล้วก็จะไม่มีเสื้อสีแล้วคือถ้ามันจริงๆอ่ะมันถ้ามันโดยเบื่อหน่ายถ้าทุกคนเบื่อหน่ายนะโอ้พอละบ้านเมืองเอาแต่ทะเลาะกันขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ไอ้ที่เสียหายก็คือประเทศชาติแล้วก็ครัวเรือนไทย22-23
ครับ อ่า อ่า
ล้านครัวเรือนเนี่ยไม่เป็นอัน มีความสุขเลย
ครับ
สุขภาพจิตก็เสื่อมโทรมไปหมด ทำมาค้าขายก็ไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็มี การชุมนุมการประท้วง แล้วก็ปิดถนนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วไอ้บ้านเมืองเราก็จะมีคนมาท่องเที่ยวอยากจะมาลงทุนมันก็ เรียกว่าเราถ้าเป็นฟุตบอลนะเรา
อืม
เตะลูกเข้าประตูตัวเอง <laughs> ให้คู่ต่อสู้อ่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
เออเออ
ประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆเขายิ้มเลย <laughs> นะฮะ
ครับ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรเรารอดูแล้วกันอาจารย์ว่าสรุปแล้วเนี่ยวันนี้จะได้เห็นไหมนายกคนใหม่รัฐบาลชุดใหม่เพราะนั้นเรายังตามดูเนี่ยนะประชาชนที่ต้องติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับฝากสั้นๆอาจารย์
นี่แหละ รอดู ใช่ครับ
ถ้าเราได้นายกใหม่ได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วอะไรที่มันจะต้องเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องดูกันก่อนเลยสำหรับรัฐบาลชุดนี้ครับอาจารย์ครับ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องเร่งขับเคลื่อน งบประมาณปี 2567 นะครับ
อืม
อันนี้ต้องรีบเลยแล้วก็กว่าจะได้ใช้งบประมาณก็อาจจะไตรมาสที่2ของปีหน้าด้วยซ้ำไปคือตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่มีรัฐบาลใหม่เนี่ยรัฐบาลชุดปัจจุบันรักษาการเนี่ยก็ยังสามารถใช้งบประมาณในกรอบวงเงินเดิมไปพลางก่อนแต่ว่างบลงทุนเนี่ยทำไม่ได้ก็จ่ายเป็น
ครับ อืม อืมอืม
ค่าเงินเดือนค่าเบี้ยเลี้ยงค่าล่วงเวลาค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ว่าจะไปเป็นงบลงทุนที่มีการพัฒนาสาธารณูปโภคหรือว่ามีการลงทุนโครงการอะไรต่างๆนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะจ่ายได้แต่
อ่าอ่า
รายจ่ายปกติเท่านั้นเองมันก็ไม่มีเงินไปหมุนเวียนนะฮะ
ครับ อืม
ครับ
อืมอืมอ่ะเป็นภาระหน้าที่ดูกันต่อแล้วเราก็ต้องตามดูผู้แทนกันต่อด้วยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ต้อง ไอ้อย่ากระพริบตาแบบคุณเอกรัตน์พูดก็คงจะต้องอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พอจะกระพริบตาได้แล้วล่ะครับไม่งั้นเมื่อยตา
ได้ครับ
<laughs> เอาละครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับนักวิชาการอิสระด้านการศึกษานะครับก็รัฐสภากำลังทำคลอดรัฐบาลชุดใหม่ติดตามดูกันครับเราในฐานะประชาชนที่ต้องติดตามการเมืองยังต้องตามดูผู้แทนกันอย่างใกล้ชิดห้ามกระพริบตาเหมือนเดิมครับ ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สภา